สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้มาพบกับเปิ้ลขายที่ดินนะคะ ตอนนี้เปิ้ลจะบอกว่าเปิ้ลจะมาอัปเดตแปลงที่ดินบ้านสวนคลองสิบกมที่ ห้าจุดห้า หนองเสือปทุมธานีค่ะ ตอนนี้นะคะท่านเข้ามาจากถนนเมนหลักนะคะ เพียงแค่ สามร้อย เมตรจะมาถึงยังแปลงที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่ที่แปลง สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะคะ ซึ่งก็มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจากหมุดนู้นเลยนะคะ ที่ธงแดงๆของเรานะคะ เริ่มมาจากหมุดธงแดงๆตรงนู้นเลยนะคะสำหรับ A สามสิบห้า ค่ะแปลงนี้ค่ะ A สามสิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำการเปิดจองในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ และให้ทุกท่านเข้าชมที่ดินได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ตรงนี้มันบอกเลยค่ะว่าซื้อสดโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สาม ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ วางเงินดาวน์และทำสัญญานะคะ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินได้เลยนะคะเป็นขอบอก ตรงนี้ระบบสาธารณูปโภคนะคะคูระบายน้ำถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมากนะคะ ดินก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะเขาซึ่งเขาจะอยู่ใกล้ถนนเมนหลักค่ะ เหมาะที่จะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือท่านจะสามารถทำธุรกิจได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนเมนหลักเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้เดินตามค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดสิ้นสุดของแปลง A สามสิบห้า นะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา ตรงนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นแปลง A สามสิบสี่ ค่ะ A สามสิบสี่ กับ สามสิบห้า เขาจะอยู่ติดกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมาะทำธุรกิจและสร้างบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ สถานที่ใกล้เคียงห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ ห้า กิโลครึ่งนะคะ ห่างจากการไฟฟ้าค่ะ หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากบริษัทที่ดินสวยแปดเป็นบริษัทของเราเองเลยนะคะ เพียงแค่ สอง กิโลนะคะ ห่างจากโลตัส สามจุดหก ห่างจากอ๋อห่างจากโลตัส สามจุดเจ็ด ห่างจากเซเว่น สามจุดหก นะคะ แล้วก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองเสือสถานีอำเภอหนองเสือแค่ สามจุดห้า กิโลนะคะ ห่างจากตลาดเจริญการนะซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากในอำเภอหนองเสือค่ะมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งนะคะ สี่ กิโลค่ะ ห่างจากร้านอาหารเด่นสมชื่อร้านอาหารชื่อดังในย่านนี้นะคะ เพียงแค่ สี่ กิโลค่ะ การเดินทางใกล้แหล่งชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คุณภาพชีวิตดีๆแบบนี้สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมดีๆแบบนี้ท่านสามารถเลือกได้ ที่นี่ค่ะ พร้อมครบครันที่นี่ perfect มากๆนะคะ ท่านต้องรีบจับจองไว้นะคะ เพียงแปลงละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นะคะเปิ้ลบอกว่าที่ดินแปลงตรงนี้ผ่อนได้นะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนาคนันนะคะ YouTube นะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ วันนี้เราเคลียร์เรื่องเสร็จแล้วค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเข้าเยี่ยมชมที่ดินได้เลยนะคะ ทักหาเปิ้ลได้เลยนะคะ ใครจะเข้าชมที่ดินนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ